ถ้าเกิดว่าผ่านรอบแรกแล้วนะคะ ก็คือ ต้องเตรียมเงินยืนยันสิทธิ์กี่บาทนะคะ ซึ่ง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KAE BT ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือเกิดจากมีน้องๆนะคะถามพี่เข้ามาเยอะมากว่าถ้าเกิดว่าผ่านรอบแรกแล้วนะคะ ก็คือ ต้องเตรียมเงินยืนยันสิทธิ์กี่บาทนะคะ ซึ่งพี่จะบอกว่าแต่ละปีนะคะ มันไม่เท่ากันเลยค่ะน้องๆ อย่างปีพี่นะคะ ตอนนั้นเนาะเมื่อ3 ปีที่แล้วนะคะ เมื่อ3 ปีที่แล้วที่พี่มายืนยันสิทธิ์ครั้งแรก เพราะพี่ก็ติดรอบแรกนะคะ ก็คือพี่ได้จ่ายไปประมาณ 14,000 14,000 นะคะ 100 บาทนะคะ แต่ว่าเหมือนปีหลังๆ มันก็มีเพิ่มขึ้นมา มันก็ตามเศรษฐกิจตามยุคสมัยอะค่ะ ว่ามันของมันแพงขึ้นอะไรอะไรมันก็ขึ้นเนาะ ซึ่งพี่ก็ไปถามน้องรุ่นล่าสุดมา มันก็ยังอยู่ในเรทที่อยู่ 14,000 เหมือนพี่อยู่นะคะ ก็ยังไม่เพิ่มเป็น 15,000 เนาะ พี่ก็ถ้าถามว่าต้องเตรียมไว้เท่าไหร่นะคะ พี่ก็คิดว่ายืนยันสิทธิ์อะค่ะ มันจะใช้เงินอยู่ที่ 14,000 15,000 พี่ก็ให้เตรียมไว้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าน้องๆบางคน กลัวว่าถ้าติดแล้วใช่ไหม แล้วจะหาเงินไม่ทันเนาะ ผู้ปกครองเราจะหาเงินไม่ทันใช่ไหมคะ ก็อยากให้เตรียมไว้ประมาณนี้ อยากให้บอกผู้ปกครองให้เตรียมไว้ เพราะว่ามันจะต้องเสียก็คือยืนยันสิทธิ์เนาะ เพราะยืนยันสิทธิ์ก็ประมาณ 14,000 15,000 เตรียมไว้เลย แล้วก็อิงที่ต้องเสียก็คือพวกชุดอะค่ะ เพราะว่า ตอนนั้นพี่ได้เสีย พอพี่ยืนยันสิทธิ์ปุ๊บ เข้ามาปีหนึ่ง พี่ก็ได้เสียเกี่ยวกับค่าชุดอะค่ะ มันจะเป็นค่าชุดชุมชน ชุดพละ ชุดต่างๆ พี่เคยเล่าไว้ในคลิปก่อนๆ แต่พี่ก็จำชื่อไม่ได้แล้วเนาะ ก็คือมันจะต้องเสีย พวกค่าชุดต่างๆ ชุดพละ ชุดธรรมะอะไรเงี้ย อีกประมาณ 9,000 เนาะ แต่พี่ไม่แน่ใจว่าปีน้องๆจะเพิ่มขึ้นไหมนะคะ เพราะว่า ก็อย่างที่เห็นนะคะ แบบเป็นเศรษฐกิจแบบนี้มันก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้เนาะ ของมันก็แพงขึ้นอะไรเงี้ย ก็อยากให้เตรียมไว้ แต่มันไม่ได้จ่ายติดกันนะคะ แต่บางครั้งอาจจะได้ แบบถ้าเกิดว่าไม่มีจริงๆ อาจจะแจ้งทางวิทยาลัยได้ว่าแบบขอจ่ายแยกไม่ได้จ่ายรวม แต่ถ้าใครแบบมีใครที่แบบว่ามีทุนที่จ่ายได้พร้อมกันก็จ่ายได้ แต่สำหรับใครที่ ไม่พร้อมก็สามารถ แยกจ่ายคนรอบได้ ก็สามารถแจ้งทางวิทยาลัยเขาได้นะ ไม่ต้องแบบว่าเอ้ยไม่มีก็แบบไม่ใช่ว่าเขาแจ้งมายังไงก็แบบจ่ายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถคุยกันได้นะคะ ถ้าต้องเตรียมค่าเทอมด้วย ค่าเทอมก็ไม่เกิน 30,000 นะคะ สำหรับค่าเทอมอย่างเดียวเนาะ ไม่เกี่ยวกับค่ากินนะ เพราะว่าบางคนกินน้อยกินมาก อย่างพี่ก็เปลืองหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยกินเยอะ <laughs> ใช่ ตอนที่พี่อยู่ปีหนึ่งพี่ก็ไม่เปลืองหรอก แต่ว่าตอนพอมาปี4ก็กินเอากินเอาจนตัวจะแตกอยู่แล้วนะคะ ก็ค่าเทอมก็ไม่เกิน 30,000 30,000 กว่าๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่าปีน้องๆเขาเพิ่มค่าเทอมให้เนาะจากปีพี่ได้แค่ 30,000 ปีหลังจากพี่ก็ได้ประมาณ 40,000 นะคะเพิ่มจาก 30,000 เป็น 40,000 ก็ประมาณนี้เนาะแต่ว่าค่าเทอมอ่ะมันจะไม่ได้ตรงกับจ่ายเนาะมันอาจจะแบบต้องให้น้องสำรองจ่ายก่อนเพราะฉะนั้นน้องๆที่จะมาเรียนพยาบาลบรมน้องๆก็ต้องให้ผู้ปกครองเตรียมเงินไว้ด้วยเนาะ บางครั้งอาจจะต้องสำรองจ่ายก่อนเยอะเลยแหละกว่าที่ทุนมันจะออกอะค่ะเพราะฉะนั้นพี่ก็ ไม่อยากให้น้องๆต้องมาคอยเครียดเรื่องนี้ด้วยอะไรเนาะแต่สำหรับคนที่ไม่มีจริงๆก็สามารถขอ ทุนได้เนาะ อย่างพี่ก็ขอ อย่างพี่ได้ทุน สมเด็จย่านะคะก็ได้ 10,000 บาททุกปีเนาะจนจบปี 4แล้วก็มีเพื่อนพี่ที่แบบว่าได้ทุนอื่นที่ประมาณ 25,000 ตลอดจนจบปี 4 จ่ายค่าเทอมให้ตลอดจนจบปี 4 ซึ่งทุนได้เปล่าอันนี้ก็คือมันจะมีให้ตลอดสำหรับน้องๆที่ ขาดทุนทรัพย์อะค่ะแล้วก็ เรียนดีเนาะสามารถติดตามได้เดี๋ยวเขาก็จะแจ้งเราเราต้องติดตามข่าวตลอดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะบ๊ายบาย